สวยไปถ่ายไปเขานี่
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับครับตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ที่ทุ่งนาแล้วครับวันนี้มาทำรายการ
จับปลาครับผม
จับปลาไง
จับปลาข้อครับนี่ตอนนี้เขากำลังลงกันอยู่เลยครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูดีกว่าว่าจะได้ปลาอะไรกัน
ครับตามมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเขาจับปลาก่อนนะครับนี่ลุง สามได้ปลาหรือยังครับ
ได้จะได้น้อย
ได้ปลาตัวเท่าไหนอะลุง นี่โอ้ได้เต็มเลย โอ้ตัวเท่านี้เลย ครับที่สวนลุงก็จะมีมะม่วงด้วยครับนี่โอ้โหดกเลยครับนี่มีมดแดงด้วย แย่ไข่มดแดงได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยดูดิครับนี่บรรยากาศสดชื่นนะครับนี่บ้านๆเรานะครับนี่มีทุ่งดอกไม้ด้วยนะครับ นี่ครับก็มีมะม่วงนี่ครับโอ้ลูกใหญ่ๆนี่ครับนี่
นี่ครับแอดมินเรากำลังจะลงไปแล้วนะครับ ปกติไม่ค่อยใช่สายลุยนะครับปกติจะสายยืนข้างบน
มีหนามด้วย อุ้ยมีปลาไหมอ่ะ
เอาละครับตัวใหญ่มาครับตัวใหญ่ ในแหมีตัวใหญ่อยู่นะครับ แอดมินเดินมาแล้วแอดมินเดินมาแล้วแทนที่แอดมินจะเดินมุมลงมุมนี้ ไปเดินตั้งไกลนะครับ
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ๊ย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 
ได้อะไรได้อะไรอ่ะ
เหยียบ
อะไรอ่ะ
เหยียบตีนเหยียบ
อ้าวเหรอ
โอ้ นึกว่าปลา
ก็ได้ปลา
เหยียบตีนแล้ว
ดูนะครับ ไม่ต้องทอดแหนะครับแค่ยกแหไปครอบเฉยๆนะครับ ก็ได้ปลาตัวใหญ่แล้วครับ
Nope.
โอ้โหพุ่งไปนู่นแล้ว
นี่โอ้นี่ตัวผู้มาอีก
แนท มา แนทมา
เหมือนอะไรหนีไปทางขาวอ่ะ มันมีพวกกระโจนครับ
โอ้หลายโพด
อายุไม่ไหวว่ะปลาบุญ
ลุงไม่ใส่ถุงมือลุง
เราเอาเยอะแค่ไหนอ่ะ
เอาจนเหมือนสาหุ่นละ
ให้มึงมองเจ้าของอ่ะนี่เจ้าของนั่งมองหมดสระ
กั้นไว้สิเด้เนี่ยแต่มันเปิดตรงนั้นแห่งดีได้หลายเด้เนี่ยแล้วกั้นไว้สิเด้เนี่ย
บอกเราบอกว่าทีละฟังแล้วว่า
อันนี้เรากั้นไว้ เรากั้นไว้สิเด้บ่ให้ว่า เราสิบ่ให้ว่า
วิจารณ์กับผู้ปล่อยแล้วลงมาเฮ็ดแต่มาเบาหาอยู่ลงมา อย่าแสดงอย่าแสดง
นี่มีปลาหมออีกแล้วครับนี่
เนี่ยเยอะแยะแล้ววัดจับเนี่ยกินมั้งเนี่ย
ปลาด็อกเตอร์ฟิช
เฮ้ยเห็นไหมเนี่ยมาจับดิเต็มเลยเนี่ย
ปลาหมอนี่ตัวแม่ 3,000ตัวเนี่ย
หลายครับเต็มแต่ว่าสูว่าเจ็บมือ
นี่ปลานิล
ไว้
ลองเบิ่งกับอันเนี่ย
นิลการ
โอ้ดิ
นี่ละข่อยบ่ลงย้อนอันนี้ละ
เนี่ยปลาอยู่ในตะกร้านี่นะมัน
เต็มเลยเนี่ย
มันสิปัก
กระโดดเอาหมดแล้วเนี่ย
ไม่สู้หมด
ในตะกร้ามีปลาเนี่ยมัน
มันบ่เป็นปลาขาวเนี่ยปลานิลเนี่ย
ยอม ปวดแล้ว
ตำให้ลุงขวด
คือปลาเข็งนี่ล่ะคล้ายๆปลาเข็ง
นี่เยอะแยะเลยอยู่ตรงเนี่ย
ปลาเข็งปลาดุกจังซี่ แต่กำบ่เป็นมันปักปัก
เห็นไหม นี่หมกเลยหัวเขาก่อนเด้อ
เมื่อ มื้อแลงเจ้าก็รู้สึกแล้วว่ามันปักใส่แน่ มันสิ
ระบมหลายๆแผลระบมแน่
เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ปวดเดี๋ยวมันก็ปวด
หลังนู้นสันเริ่มแล้ว
เออมาเอาเนี่ยเหยียบไปมัน
ดูแต่ละคนนะครับหลังแดงทุกคน
เดี๋ยวมึงติดเข้าตัวนั้น
กูก็ยังเป็นสุกกูเป็นหัวเนาะ กูบ่มีกำลังอยู่อ่ะ บอก น้องท้ายกูคือเฮ็ดซั่นวะ
ปลาเขาดัก ปลาเขาดัก
ระวัง
<laughs>
ระวัง
เอาท้ายเอา
โอ้ยปลาเขาโต
ปลา
ปลาเขาดัก
ปลาอะไรวะ
ไอ
ปลาเขาด่างแล้ว
ระวังนะไอ้ระวัง
โคตรจังไรเลยวะ
ปลาไปกินขี้เปล่าลุง
ปลาเข้าโล
ปลาหน่อยปลาไม่รุน
เดี๋ยว เจ้าจะขึ้นเมื่อคนบ่ขึ้นฟ้าลงนี่
ได้ป่ะเทใส่ถังได้ป่ะให้ลุงชายช่วยรับ
เอามาทำนี่
มาอุ้ย
เจ็บ
จ้า
เอาให้ลุงป้วนฟองหนึ่งให้ลุง
เอาลุงชายมาเอาปลาหน่อยเอาลีหลบ
ลุงชายครับช่วยรับหน่อยลุง เทใส่ถังไว้
นู่นเจ้านะถุง
ถ้าเดี๋ยวจะกระสอบให้เขา
หนักไหม
เสียได้
อยู่ไหมเนี่ยลุง อุ้ยกระเด็นกระเด็น
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย ช่วง
โอ้ตัวใหญ่ๆ
ปลาเยอะนะครับ เป็นถังแล้วนะครับ
อันนี้จากสระพี่ชายนะคะ
นี่จับกันยังไม่ถึงชั่วโมงครับเป็นถังเลยครับ
อุ้ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะคนนี้พี่เขยค่ะ
นี่ลุงชายครับลุงชายสุดหล่อของหมู่บ้านนะครับ
นักร้อง
สมัยหนุ่มๆนี่สาวติดตึมนะครับ แต่ตอนนี้พออายุมากขึ้นแล้วเริ่มติดสาวครับ
ฟันก็หล่อ
นี่คนนี้ก็หล่อคนนี้ก็หล่อ
แก๊งเดียวกัน
แก๊งเดียวกัน
มือยื่นมือเด็ด
โอ้โหมะม่วงลูกก็เลย
ระวังยาง
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มะม่วง
ได้นะโชว์หน่อย
ว้าวลูกใหญ่ เอาอะไรนะพี่
พ่อบอดิพ่อบอ พออยาก
อันนี้ใส่ต้มยำค่ะ
ไปเลยครับ
ใบมะขามค่ะใบมะขามอ่อน เนี่ยใส่อ่อนๆมันจะเปรี้ยวดี ใส่ต้มยำปลานะคะ
ดีวันนี้ตัวผิดตรงไหน
สวยไหม
น่ากินครับน่ากินเลยครับ
ปลาสดๆลงเลยค่ะ
ตายแล้วเขาอยู่ไปแล้วปรับมันเสืออยู่
โอ้หลายตัวเลยแม่ อุ้ยยังดิ้นอยู่เลย
ปลาสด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 จากบ่อเลยค่ะ
เราจะไปเอา
ไปหาแย่ไข่มดแดง
โอ้โหลุงธรรมชาติพื้นบ้านนะครับผมแย่ไข่มดแดงนะครับ อร่อยนะครับของเด็ดนะครับ หากินยาก ทรมานไหมครับ โอ้โห ต่อยเต็มหลัง โอ้โหเต็มเลย ไม่เจ็บอ่ะลุงโดนกัดอย่างนี้
แล้ว ปลานี่แต่แมงแดง
ญาติพี่น้องรวมตัวกันทีนะครับก็ มาสนุกกันที่เถียงนานะครับ จับปลาจากบ่อนะครับที่ เลี้ยงกันไว้นะครับผม ญาติพี่น้องมาก็ ซอยกันเลยครับลุยเลยครับ ได้ความสนุกด้วยนะครับแล้วก็ประสบการณ์นะครับ
รวมญาตินานๆทีได้เจอกัน
รวมญาติเลยครับสนุกครับการจับปลานี่เป็นการที่เหมือนใกล้ชิดกับญาติมากที่สุดแล้วนะเพราะว่าลงไปจับด้วยกันแล้วนั่งแล้วก็คุยกันนะครับผมในบ่อนะครับแล้วก็เฮฮาขำนะครับผมอาจจะมีดื่มนิดหน่อยนะครับ สุดยอดครับเพราะว่าการที่มา รวมญาตินะครับนานๆนะครับปี2ปีรวมทีนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับจากเถียงนานะครับวิวบรรยากาศสุดยอดเลยครับผมซึ่งกรุงเทพนี้ หายากนะครับที่จะเจอ วิวดอมอลอย่างเงี้ยนะครับผม
เพิ่นเอาหยังตักในเป้งหมูแดงเนาะบัดนี้
ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมทันสมัยแล้วเดี๋ยวนี้แสงโซลาร์เซลล์เข้าถึงนะครับผมไฟฟ้าเข้าถึง แบตเตอรี่ใช้งานเตรียมพร้อมนะครับ อยู่กินได้เลยนะครับผม
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
มีเรื่อง
อะไรอะไรอ่ะ
มาเป็น10เลย
อะไรอ่ะ
สู้ไม่ได้ด้วย
เหรอใครโจรเหรอไอ้ขโมยเหรอ
แตน โดนเนี่ยโดน เนี่ย
ตายโดนต่อยต่อยหัวต่อยหลัง
หัว ผมมาเป็น10เลยเอ้ยคนเรียกพวกอะไรเงี้ย โอ้ย
เฮ้ยโดนอะไรมา
เพิ่งแตนต่อย
โดนนานยัง
โอ้เพิ่งต่อยเมื่อกี้
โดนอะไรมากันแน่
แต่แตนต่อยไง
แล้วโดนนานยัง
ก็เพิ่งต่อยเมื่อกี้นะ
แล้วสมมึงโดนแตนหรือโดนผึ้ง
กูโดนแตน
ตกลงแตนหรือผึ้ง
ผึ้งต่อย
เอาแต่นั่นแหละ
แตน
ครับเมื่อสักครู่โดนแตนต่อยนะครับ นี่บวมเลยครับนี่
ไม่เข้าไม่เข้าโอ้โหนี่แค่แดงนี่แค่แดง สักมานี่อยู่ยงคงกระพันทั้งตัวนี่อยู่ไปวันๆนี่ถ้าเกิดสมมติว่างูกัดเข้าแขนเนี่ย
เราก็ต้องรัดแขนให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจไง
แล้วถ้าเกิดงูกัดหัว
เราก็รัดคอให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
แล้วถ้าเกิดงูมันกัดนครศรีอ่ะรัดนครศรีให้แน่นการพิษแล่นเข้าสู่นครปฐม
พอแล้วพอแล้ว
เนี่ยต้มปลาโอ้ย
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ ให้หมดแดง ปิ้งปลาไม่ไหม้เนี่ยจะกินง่ายๆเนี่ย ปลากินง่ายๆ
เอานี่ไว้อันไหนล่ะ
ปิ้งไม่ไหม้แล้ว
ฟังเสียงโฮเซ
เนี่ยปลา ปลาแซ่บ
ลูกอยากอายว่ะลูกอยากอายว่ะ อยากอายข้าวเหนียวว่ะ ไม่มีช้อนอ่ะพี่อันนี้กินได้ไหมอ่ะ
เนี่ยปลาตัวใหญ่เห็นมั้ยเนี่ย แซ่บเลยเนี่ยต้ม
ไม่เปลี่ยนเสื้อ
เสื้อผ้าหลังทิ้งนะ
แซ่บ
มากับเกม ปลาเกมมันก็อยู่กี่ตัวอยู่มันก็เห็นได้เท่ากับวะ
มากินข้าวลูกกันเนี่ยนะนี่เห็นมั้ยเนี่ย นี่ก็แซ่บเพื่อนเนี่ย โอ้ยใหญ่ๆเลย แซ่บแซ่บ
เย็นไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อ
ช่วยกันทำมาหากินดังกันทั่ว
พอโดนต่อยมาแล้ว
ปลาเข็งเนี่ยมันปลานิ้นเนี่ยน่ะมันตัวใหญ่นะ
เรามีแฟนคลับด้วยเนี่ย
แซ่บเลยนะ ยิ่งไม่ร้อนนะ
นี่ลวกมือลวกมือลวกมือมันลวกมือลวกมือ
แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวพ่อ
แม่กำลังแม่รู้กำลังมุมดูมุมกล้องจะไปนั่งข้างลุงควร แต่ว่ากำลังดูมุมกล้องอยู่ไงว่ามันใช้ได้ยัง
ได้แล้วล่ะ
มันหยาบหยาบ
เนี่ยต้มปลาฮ้อนต้มปลาฮ้อนโอ้แซ่บ ต้มปลาต้มปลาแซ่บแซ่บฮ้อนเฮ้ย ไม่ เอาคนจะสามกันน่ะ มามามากินกับลูกกันเร็ว กินกับลูกกันกินกับลูกกันฮ้อนแซ่บ
ใครที่ซื้อปลาไปต้มมาอย่างก็ติดต่อได้เด้อเนี่ยติดต่อได้
เพื่อนน้องสองของเนี่ยละลุงควนลูกสาวลุงควน
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บไหน
มันไม่เสียว่ากูอายคน
ใช้เสื้อหน่อยก็ได้พี่
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเฮ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งดูปลาเจ๋งอ่ะปลา
เห็นไง
ปลาเจ๋งไง ปลาหมอจี
มาเด้อ
มามาแซ่บ
แล้วแต่ผมก็แบบจ้ะ
มีทุกอย่างเลยอยู่เนี่ยมามา
ไหนกูควรจ้าง จ้างหาแล้วเลยลอยไปได้ การกินนมจีนอย่างไร การกินนมจีนอย่างไรมันแซ่บมันต้องจังซี่
โอ้ยใส่กระมังเลยโอ้โห นี่กินเป็นชามเลยอ่ะ
นี่เราแซ่บหลาย
นี่ลงน้ำ
มัน ผมมีขาตัว
ผมว่าใส่หม้อนี่เลยก็ได้มั้งเนี่ย
นี่การกิน
ลงถังนี้เลยลงถังนี้เลย
คอยเตี้ยแล้วล่ะว่าคนเจ้าเป็นนักสัตว์
นี่นี่นี่
มาผมมาหา มาหาผู้ใดเอาถ้วยมานะ
จัดไปเลย
เนี่ยเพิ่มกิโลมั้งมั้ง
กะละมังหนึ่งเลยค่ะ
กะ
มังตรงนู้นมาใช่ไหม
ไม่ใช่
กระมังอะไรอ่ะ
เอาหมา
กระมังเข้ามาหา
ไปที่ไหนล่ะลูก
ใช่อ่ะเนี่ยมีเศษข้าวติดด้วยอ่ะ ลุงสาวบอกว่าลุงสาวไม่ถืออรรถรสในการกิน
ตรงหน้าเขาพอถือ
มาแซ่บเลยไง
มันแซ่บ นี่
เดี๋ยวเราว่าหมากับคนซ้ำกัน
ที่บ้านนะ
ลุงสาวบอกที่บ้านกูก็แย่งข้าวหมาบ่อยเวลาเมา
ร้อนไหม
มีหมาก็ต้องมีคน นี่
ถ้าแค่ใส่เนอะว่ามันเรา
กาแฟกาแฟ
โอ้ปูไข่ปูเอาอ่างมันเลยนี่ไข่เต็มท้องเลย
เห็นมั้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ยนี่พวกนี้ไข่เต็มท้องเลยนะ เห็นมั้ยแซ่บๆเลยนะ
สุดยอด
เออแซ่บๆเลยล่ะ ไข่สดๆใหม่ๆเลย แซ่บๆแซ่บเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ กดถูกใจกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะตะไคร้
อย่าลืมอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด ตะไคร้ไว้บกดกดกระดิ่ง
มะนาวมะพร้าวส้มโอมะแฟงแตงโมชโย
อย่าลืมดูจบแล้วกดบล็อกช่องลิงก์นะครับ
อย่าลืมกดไปน้ำนะเดี๋ยวติดตามคลิปใหม่ๆอีกเดี๋ยวทีนี้ติดตามถ้ามีคนติดตาม
ช่องเฮียพีนะคะเด้อ
เดี๋ยวทีนี้ตามมาอีก
ได้มีกำลังใจ
กดแชร์
ทำต่อไป
กดซับกระดิ่งกระยังก่อนยังกับปูเนี่ย
กดครับใครไหมมากด มากระเล็ก
กดมามากระแรงครับมากระโปง ไงดังแห้งก็มากระลง
เดี๋ยว ที่ว่าพลาดคลิปมันไม่อีกเดี๋ยวที่เห็นมาอีก
สงสารหัวใจน้อยๆนะเด้อจ้าเด้อช่องเฮียพีนะคะ
เดี๋ยวทีนี้อยู่ไม่อีกค่ะมีกำลังใจกันมาอีกเนี่ย ขอให้
จะมีผลงานใหม่ๆมา
เดี๋ยวมีผลงานใหม่ๆถ้ากดซับตะไคร้ใบมะกรูด บักกะเล็กอีก เดี๋ยวนี้มีคลิปใหม่ๆมีกำลังใจเห็น ต่อไปอีก
ครับฝากช่องเฮียพีด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปกินข้าวกับย่าๆต่อนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย